แกล้งเป็นเกย์ไปป่วนสตรีมเมอร์กันก็นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมโดนน้องโอนะโมแกล้งนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็แกล้งพูดนะครับเหมือนว่าผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับทุกคนครับแกล้งบอกว่าผมเนี่ยจะเปิดคลังแสงให้เจ้าน้องโอนะโมนะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยมันจะปั่นจิตสักแค่ไหนนะครับทุกคนขอบอกเลยนะครับใครรอคลิปแกล้งคืนอยู่เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน แคนเองชื่อแคนอะไรอ่ะ
ชื่อแคนโอนะโมครับ
อ๋อ แคนเทอร์โบนี่แคนใครแคนของเจิดปะ
อันนี้แคน แคนไอเจ็ด ใช่ครับไอเจ็ดเกมซิ่งครับ
เองกับเจิดนี่ใครตึงกว่ากัน
น่าจะเจิดนะครับผมเป็นสายอัดตัวครับพี่เป็นงานอดิเรกอะครับแบบไฮไลท์ไว้ตบสาวอะไรเงี้ยครับเก็บฝีมือไว้ตบแค่ผู้หญิงอะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับโอเคโอเคครับ
<coughs> พี่เป็นสายอะไรหรือเปล่าครับเห็นถือเหลืองๆปืนเหลืองๆถึงถือปืนเหลืองๆไงครับเป็นหรือเปล่าครับ
อ๋อ เพิ่งควักออกมาจากข้างในเลยครับ
ในในคลังแสงใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นเป็นคลังแสงครับอยากอยากดูคลังแสงป่ะครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวพี่เปิดคลังแสงเองให้เอาไหม
อืมไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยพี่เปิดให้
ไม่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 เป็นไรครับ
เองยังไม่ได้มีที่เก็บของไง
<coughs> บน โดนโดนพี่ร้อยหนึ่งพี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพี่เนม
รวมแล้วน้อง
สวยสวยพี่ เฮ้ยปล่อยพี่เนมได้ปะเฮ้ยปล่อยพี่เนมหน่อยเฮ้ยปล่อยพี่เนมหน่อยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเล่น
ไม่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 ต้องไม่ต้องเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปล่อยพี่เนม
เอาเลยน้องเอาเลยพี่ตายพี่จะตายแล้ว
สวยพี่สวย
Double kill.
อันนี้พี่เนมชอบพี่กี้ได้ยังไงเหรอครับพอจะเล่าได้ไหมครับ
อ่า
ไปเจอกันที่ไหนเหรอครับ
เจอกันร้านหมูกระทะครับ
อ๋อพี่เป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเป็นเด็กเสิร์ฟแต่ว่าไม่ได้ไปกินร้านตัวเองครับไปกินร้านอื่น
อืม
ว่าแต่ว่าเองอยากเปิดเปิดที่เก็บของไหม
เริ่มเริ่ม <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ดีนะ สบายตัวดีนะ
ไม่
ไม่ต้องไม่หมายถึงว่าไม่ต้องพกของเยอะไงก็ได้เก็บไว้ในคลัง
ไม่เป็นไรครับ อ๋อโอเคครับ ครับ ไม่เป็นไรครับไม่สะดวกแบบนี้ครับ
อืมสะดวกแบบไหนอะ
<coughs> สะดวกแบบนี้แหละครับ
พี่พี่มีน้องอยู่เดี๋ยวเขาให้เขาเปิดให้ก็ได้
<coughs> ครับผม
First blood.
หึ เฮ้ย
เจ็บพี่เจ็บเจ็บร้อยละห้าสิบพี่ ล่อง สวยพี่เนม ผมซ้ำแล้วพี่สวย
สวยน้อง
เอ้ยฝ่ายพี่เนมดิฝ่ายรุ่นใหญ่ดิเฮ้ยเฮ้ยเงียบดิเฮ้ยเฮ้ยทีมทีมเงียบหน่อยทีมฝ่ายรุ่นใหญ่ฝ่ายรุ่นใหญ่
ไม่ว่า เอ้ยนี่ไงนี่ไง คลังแสงเองอยากมีแบบนี้ไหม
ให้ผมเปิดให้ไหมล่ะ
ผัดกันไหมล่ะเองเปิดให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่เปิดให้เองคืน
เฮ้ยอ้ำหัวระเบิดครับ
เติมเกมรับก็สนุกเติมเกมบุกก็ happy อ่ะ
เราหมายถึงอะไรเนี่ยเปิดเปิดฝาเบียร์เปล่าครับเนี่ยเป็นยังไง
เปิดคลังแสงครับคลังแสง
ข้างแสงอะไรครับข้างแสงอาวุธเหรอครับ
เก็บอาวุธได้นะถ้ามันใหญ่พอ อาวุธลับด้วย
อ๋ออาวุธลับผม
กระบอกเบลเลอร์อะกระบอกเบลเลอร์อะ
อ๋อใช่เหรอครับ เฮ้ยโดนโดนรถเก้าสิบเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood.
วาย
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันตึงยังวะ
ตึงมากเลยอะ
หน้าผมพี่เนมหน้าผมหน้าผม เฮ้ย
วาย อ่ะเอ็งจะเปิดคลังแสงเหรอ
พี่ชุบสาวหน่อยพี่สาวอ้อนพี่แล้วเนี่ยอ้อนเอ้ยอ้อนพี่เขาชุบดิเฮ้ยเร็วๆอ้อนดิ
เขาไม่เห็นอ้อนเลยเขาไม่เห็นอ้อนเลยอ่ะ ไหนพี่ขอดู <laughs> ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ดูดูผมดูผมพี่พี่ดูผมนะผมผมไปฝึกมาจากวัดเส้าหลินดูสเต็ปเนี่ย
มา เอ็งโชว์พี่ดิ
ดู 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 ผมไม่เคยโชว์ที่ไหนนะถ้าพี่มารุ่นใหญ่งานร่วง
หุย หุย
ร่วง ร่วง ร่วง
Double kill.
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ยุงบินผ่านพี่โทษโทษ
ยุงบ้านเองเยอะเนาะ
ใช่พี่มันน่ะมาอีกแล้วพี่ผมจำชื่อได้เกือบทุกตัวเลยนะพี่
อ๋อพอดีว่าพี่มีงานอยู่อ่ะเอาไหมไดกอนอ่ะเดี๋ยวพี่ติดต่อเป็นสปอนให้เอาปะ
ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยงไว้ไงผมรักมันเวลาแบบ
ฮะ
มันมันหิวมันหิวมันก็มาหาผมไงผมก็เออก็กินไป
เลี้ยงเลี้ยงยุง
ใช่ครับเลี้ยงยุงไว้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยฆ่าสัตว์อยู่แล้วเลยไงฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะครับไม่ค่อยมดไม่ฆ่านะ
เอาแล้วเมื่อกี้เอง เมื่อกี้เองตบอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไล่ครับเป็นวิธีการไล่ครับ
โอ้ตายแล้วมั้ง
ครับ <laughs> ไม่โดนครับพี่ไม่โดนเราต้องระวังระยะครับนิดนึง
โอเคโอเค
เพราะว่าแบบตอนกลางคืนผมเปิดแอร์ห่มผ้าให้มันเนี่ย
ให้
เวลานอนห่ม
ยุง
ใช่ครับแบบว่าห่มผ้าให้มันเลยอะ
ฮะ
ห่มผ้าให้ยุงอะครับ
อ๋อยุงชอบไหม
เวลานั้นก็พอตอนหกโมงเช้ามาก็ต้องตื่นมาป้อนข้าวอาบน้ำให้อะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
Double kill.
<coughs>
ระหว่างกัญชากับยาบ้าเองเสพอะไรมา
อ๋อสองอย่างนะครับผม เสพความรักอะครับแบบไม่เลือกอะไรสักอย่างเพราะว่าเสพความรักมาคือแบบว่ามีความรักอะครับ
นี่ไงเองดูนี่ดิปืนพี่เพิ่งควักออกมาจากคลังแสง
อืม นะครับ
ว้าว
เออพี่นี่ชอบสีเหลืองเลยเนาะทุกปืนพี่เป็นสีเหลืองหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นสีอื่นแต่ว่าเอาออกมาปุ๊บมันก็เหลืองเลยไม่รู้ทำไม
อืม อ๋อ
พี่ก็ว่าพี่ล้างดีอยู่นะ
อืมอืม อืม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  ใครล้างให้พี่อะครับ
เองล้างให้พี่ไหมล่ะ พี่ขาดคนล้างปืนอยู่พอดีเลย
อืม
First blood.
เอ้าใครตั้งไงเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า ฮะ
เยี่ยมเลย
เหมือนข้างบนไอวอลมันบั๊กว่ะน้องชาย
อ๋อมันน่าจะมีคน มันตั้งมาตรฐานหรือเปล่าพี่
โอ้ยเฮียตั้งโคตรไกลเลยอ่ะ
ว้ายว้ายเป็นกัน
ยัง เอื้อ เอ้าแล้วเองไม่ช่วยพี่เรา
พี่ดูผมพี่ดูผมพี่ดูผมผมเอาจริงละ
โอเค
ดูผม ล่อง
Double kill.
โอ้ ยองศามันไม่เข้าทางผมอ่ะพี่เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อไหร่เองจะโชว์นี่
ไม่ไม่ไม่รีบพี่
เราไม่ต้องทำอะไรทีมก็ชนะอยู่ละ
ใช่ครับพี่ลองปล่อยไปไหม
ได้
ไปแบบสองสี่สองเช็ดอะ
ไปดิ
เข้าห้องน้ำมาพี่ อะไรพี่
ทำอะไร
อะไรพี่ไม่ไม่มีใครเห็นพี่
อ๋อ
พี่อะไรพี่ พี่นอนลงเลยครับพี่เนมค่ะ นอนลงเลยได้ไหมคะ พี่เนมค่ะนอนลงเลยค่ะ
อดทนไว้
อย่างนั้นแหละพี่เนมไหลขึ้นมาอีกค่ะพี่เนม
อดทนไว้
พี่เนมค่ะ
อดทนไว้
พี่เน ม
ค้างชื่อพี่ค้างชื่อพี่ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อจริงนามสกุลจริง
อดทนไว้
พี่เนมค่ะ วงกินครับวงกินวงกินวงกินโอ้ย
ตามมา
เมื่อกี้ยังไม่ค้างชื่อพี่
ลองพี่ ก็น่าจะ เจ็บเจ็บเจ็บพี่เนมเจ็บ
ตัวนี้ก็เจ็บครับตัวนี้ก็เจ็บ สวยครับ
อะไรพี่
อุ้ย
เราไหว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 
องศาได้เมื่อกี้นี้
โดนพี่เนมเม็ดเนม พี่เนมมาเม็ดเดียวละ
ไป
เยี่ยมเลย
ไปพี่เนม
ไปสองสามแล้วไหว
First blood.
ชิว มาแล้ว
ไม่มีอะไรวะพี่
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วง
โดนไม่หนึ่งพี่ โดนไม่หนึ่งพี่
ล่วง
ตัวละเม็ดเลยตัวละเม็ดตัวละเม็ดตัวละเม็ด โดนไม่หนึ่งโดนไม่หนึ่งสามตัวสามเม็ด พี่เนมไหวตัวบนเจ็บมากพี่เนมพี่เนมตัวบนเจ็บมาก
Triple kill.
เออ เออเอ้า มันถ่ายวง
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปไอ้ล้างตู้เย็นแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ ที่เป็นพ่อบ้านที่ดีมากเลยนะน่ะล้างตู้เย็น
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
พี่ โอเคครับไว้เจอกันนะครับ
มาล้างตู้เย็นช่วยพี่ไหม
ผมอยากล้างคลังแสงอะครับเพราะว่าคลังแสงของค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ
ไว้วันหลังเตรียมทีมงานมาล้างคลังแสงผมด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เอาทีมงานไปล้างสักสี่สี่คน
ใช่ครับน่าจะล้วงไปได้อยู่
อ๋อครับครับครับโอเคครับ
<coughs> ครับ
แต่ทีมงานพี่ตัวใหญ่หน่อยนะอาจจะเข้ายากนิดนึงเข้าไปล้างยาก
อ๋ออ๋อโอเคครับก็ไม่เป็นไรครับมันจะได้ขยายขึ้นเรื่อยๆครับคลัง
อ๋อโอเคได้ครับไว้เจอกันครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เนยขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ